ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วงอ่าไม่มีคลิปจะลง <laughs> นะครับผมอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาอยู่กับอ่ะ พี วี พี เจ็ดบาปเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์พักผ่อนนะ เออก็เก็บเพชรกันไปนะครับนะ ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรยิ่งใหญ่อลังการเท่าไหร่นะครับนะ อ่ะก็รอตัวละครใหม่เข้าอาทิตย์หน้านะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยอ่าผมก็ จะมา arena เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นทีมปีศาจอีกทีมหนึ่งแล้วกันเนาะ เออจริงๆเขาก็ทำกันหมดแล้วนะครับนะ แต่ว่าเออเราก็อยากลงของเราบ้าง <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ช่วงนี้น่าจะ อ่าหาเกมอื่นมาลงบ้างนะครับนะ เพราะว่าบางอาทิตย์ในเจ็ดบาปมันเงียบมากนะครับ ก็ อ่าช่องมันอาจจะแบบไม่ค่อยมีคลิปเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวว่าจะหาเกมอื่นมาลงบ้างนะครับ น่าจะเป็นเกมในเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับนะ เออถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปที่อ่าตาแรกเลยนะครับนะเหมือนเดิมนะครับ arena ที่เราจะมาลงเนี่ยก็ยังเป็นชั้นสูงนะครับผม ก็เป็นทีมอ่าเกียวด้านะครับอ่า <laughs> ปีศาจเกียวด้าบวกเดมิเอิร์ดนะครับ ปกติเนาะ <laughs> อ่ะคือผมไม่มีอ่า เอสทอร์ซ่าแดงเนาะถ้าเกิดเป็นเอสทอร์ซ่าแดงเนี่ยทีมมันจะอ่า เก่งกว่านี้นะครับนะเออเพราะว่าตัวดัตกับอลิซาเบธเนี่ยมันโดนลด stat ได้เนาะมันไม่เหมือนเอสคานอ อ่ากับมิลิมนะครับที่อ่าสองตัวนั้นมันโดนลด stat ไม่ได้เนาะคือมันมันโดนลดมันก็จะเหลือแค่สีเทาอ่ะมันมันไม่แดงนะครับนะ อ่ะทีนี้เนี่ยอ่าก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ทีมนี้นะผมก็กินเป็นอ่าพลังต่อสู้นะครับ จะได้เน้นเปิดก่อนนะจะได้เปิดหรือโดนเปิดก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้นะครับ ส่วนของเนี่ยผมก็ใส่เป็นอ่าโจมตี damage คีนะครับเลือดเลือดป้องกันเนาะแล้วก็เอ็ดคานอก็อย่างที่รู้นะเป็นอ่า damage โจมตีคีเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันที่อ่าตาแรกแล้วกัน มาตาแรกของเราก็เป็นทีมเดียวกัน <laughs> โอ้ยลุ้นทุกครั้งที่ได้เปิด มันไม่มีแอนิเมชัน cutscene แบบเอ็ดคานอ ต้องมานั่งลุ้นว่าอ่าเราจะได้เปิดหรือเขาจะได้เปิดเนาะเออ นะไป combo นะครับ ตีหมู่ให้หมด เออ Inferno อ่ะเบาเบา เอาเป็นว่าเราเก็บดีเมเอิร์ดฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยก็ถือว่าอ่าเราชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเก็บไม่ได้นี่ <laughs> ก็แล้วแต่แล้ว โอเคนะครับอ่ะกลางโล่มันเอ๊ะเดี๋ยวนะผม โอเคกลางโล่แล้ว นึกว่าลืมกลางโล่ <laughs> นึกว่าต่อให้แล้ว เก๋ปาดนะ <laughs> มาเออผมว่าดัดเราไม่น่ารอดอะ มา เออตีมาอือหือ ผมว่าตัวกลางไม่น่ารอด โอเคนะได้เวลาปิดฉากดัดฝั่งตรงข้ามแล้ว ผมคิดว่าเราน่าจะเก็บได้อยู่แล้วอ่ะไปนะครับ แล้วก็ตีเดี่ยวไปสองทีน่าจะเก็บดัดได้ละ อ่ะปาดไป อ่ะโล่หายแล้วเหรอผมนึกว่ายังมีโล่อยู่ เออ อืมลูกนี้น่าจะเอาตีหมู่ตัวอื่นตีไปเนาะเออมาตาที่สองโอเคเราทีมเดิมไหมเนี่ย โอเคไม่ใช่นะเออโอเคเปิดโลก่อนเลยนะสเต็ปเมเลโอดัสนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับเราก็ตีหมู่ไปให้หมดนะครับแล้วก็หวังว่าเดมิเอิร์ดฝั่งเขาจะตายนะ <laughs> เออ Inferno อ่ะขอแรงๆขอแรงๆได้ละ ได้แหละเออเกลได้เอาให้ได้สักครึ่งหลอดอ่ะน่าจะได้อยู่นะครับ อ่ะไประบำเทวา เรียบร้อยนะฝั่งตรงข้ามก็ปาดมาเออ <laughs> เลขเข้าดัดอย่างน้อย <laughs> หลัก หลักพัน โอเคได้อยู่ผมว่าเราน่าจะยืนได้อยู่ อ่ะมา <laughs> ไม่มีตีหมูดีแล้วเก็บดัดเขาก่อนแล้วกันถ้างั้นเออไป อ่า ตีไม่น่าเก็บได้เดี๋ยว พอเอาใหม่เอาใหม่เออตีหมู แต่ถ้าเก็บไม่ได้เราก็แตกแค่นั้นเองนะครับ เออไปอย่างเบา ฝากด้วยเออยืนหยัดเคียงคู่ <laughs> ล้านสี่ อ่ะอีกทีนึงระบำเทวะ เออขอเอาดัดไปให้ได้อะ เหลือเลือด เลือดดำ เลือดดำทำไมก่อนเออคิริสกึ โอเคครึ่งหลอดเออฟาดมาเออได้ครึ่งหลอดมาอีกทีนึง รู้ว่ายังมี เกียวได้เฉย การไม่ขึ้นอ่ะฝั่งตรงข้ามเออ ยืนหยัดเคียงคู่ เรียบร้อย เอาไปดัสทูดัส อันนี้น่าจะได้สักครึ่งหลอดไหม โอเค แล้วก็ต่อด้วยอินเฟอร์โนอ่ะ เออเอาไป ตีไอ้ข้างๆแรงๆหน่อยสิข้างๆมันควรจะโดนแรงกว่านี้นะ เออโดคุยูวาไนอ่ะ เรียกครึ่งหลอด ตีแรงอย่างอะซีเกิดอ่ะ เออ มาได้เวลาปิดฉากแล้วไม่แทบจะไม่เคยได้ใช้อันติ เลือดโดนลด ก็เหมือนจะไม่โดนนะกลางโล่ก่อนเออแล้วก็ไปเลยอันติอ่ะอินเฟอร์โนด้วย ประสานวิชา สังหารเทวา ลุยแล้วนะเมเรโอดัสเรียบร้อยแปดล้านมากับตาที่สามนะก็เป็นทีมพูดนะครับเออ ตอนเล่นเกมมานี่เห็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์คิงลอยมาละ โอเค น่าจะเราน่าจะเก็บคิงได้อยู่คิงเขาใส่อันนี้ไหม โอเคไม่ใส่เท่าเราเก็บคิงก่อนแล้วกันนะครับนะจะได้ไม่เป็นปัญหา กดผิด skill Inferno ก่อนเออ ไหนแต่เก็บตีหมูไว้ เออเอาไป Inferno อ่ะ <laughs> แรงกว่านี้ได้ไหมขอแรงกว่านี้ อ่ะมาปาดไปเลยเออ ครึ่งหลอดก็ไม่ได้ อ่ะยืนหยัดเคียงคู่ โอ้โห อีกนิดเดียวเลือดดำมาอ่ะจิ้มมาเออเฮ้ยโลกยังไม่แตกยังได้อยู่ นะโอโมชิเลย ยังอยู่ มา ผมนึกว่าเขาจะเอาแลนสล็อตตีเลยต่อไปเราน่าจะเก็บแลนสล็อตนะเออ อ่ะเราปั่นไปก่อนแล้วก็อินเฟอร์โนแล้วก็ค่อยอ่าระบำเทวาเนาะ ผมว่าคิดว่าน่าจะเก็บได้แหละขั้นสาม อืม อ่ะไปอินเฟอร์โน เออเอ็กซ์คริสทาไม เรียบร้อยนะ อิคุโซ เออ สองล้านมากับตาที่สามก็เป็นเอสแดง <coughs> เสียงหาย โอเค ทีมนี้นี่ค่อนข้างจัดการยากน่าดูนะครับถ้าเกิดเก็บอ่าเดมิเอิร์ดฝั่งตรงข้ามไม่ได้ในเละแน่นอน อ่าอินเฟอร์โนนะครับ ตีหมู่เหมือนเดิมนะ step เดิมตีหมู่ให้หมด เออเอ็กซ์ไต ผมว่าเราน่าจะเก็บอะเดมิเอิร์ดได้อยู่นะ เออ ตาต่อไปเราค่อยเก็บดัต เออ ขอตีหมู่อีกสักใบนะเก็บเอสโทรซ่าให้ได้ก่อนไม่เหลือโลแล้ว โอเคมีตีหมู่หนึ่งใบโอเคอยู่ มาเอสโทรซ่า เออปวดหัวมา อีกทีนึงมา ปวดหัวเออ ผมว่า <laughs> เดเมอร์เราไม่น่ารอดแล้ว ดูจากทรงนะ เออ โอ้ ขอบคุณมากที่มันยังรอดอยู่ไอเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวปัญหา ปาดไป เออ <laughs> ขอครึ่งหลอดก็ไม่ได้ เรียบร้อย แล้วก็เอาไอ้ซีเกิร์ตออกไปจากสนามได้ไหมเกียวด้าดีมาก มาอันติมา เออก็ปาดหมู่มาเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้วไปแล้วหนึ่งผมว่าดัตอะดัตมีโอกาสรอดอยู่ เออเพราะมันยังไม่ได้ตายเกิดเนาะหรือผมจำผิด เรียบร้อยไปหนึ่ง มาทีนี้ก็เกียวด้าฝากด้วย เออปั่นไปปั่นไป ปั่นได้ครึ่งหลอดเอออิคิมาโชเมเรียวดาเสื้อ เกียวด้าเหลือเลือดหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ถึงตาเราบ้างอ่ะกลางโลกก่อนแล้วเลยแล้วกันนั่นนะ ไปเลยอันตีเวอร์มิเลียนเนี่ยบอส เวอร์ชันเนี่ยชื่อท่าว่าอะไรนะ
あなたの血はどんな味かしら。
ขอแรงๆ สี่เสน มากับตาสุดท้ายของวันนี้เจอเป็นมิลิมนะครับ นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วมิลิม อ่าถ้าเป็นอย่างนี้เราเก็บมิลิมก่อนเลยได้เนาะเราทิ้งเดมิเอิร์ดไปได้ ปาดไปแล้วก็ตีเดี่ยวใส่มิลิมนะครับ เออบลัดทอน แล้วก็อินเฟอร์โนต่อเลยเออคิชิทามาเอ แล้วก็ไปเลย ยืนหยัดเคียงคู่ เรียบร้อย อ่ะนะครับ ก็ประมาณนั้นนะสำหรับ arena ช่วงนี้ก็อ่า ปีศาจน่าจะอ่าเป็น meta นะครับ ใครอ่าจัดทีมปีศาจเล่นอยู่ก็ขอให้สนุกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยน meta เป็นนางฟ้าตอนครบรอบ สาม ปีเนาะ เออถ้าตาม leak หลุดก็ทิตันก็น่าจะมาตอนครบรอบ สาม ปี คิดว่านางฟ้าน่าจะได้เล่นกันนะครับ มั้งนะ ถ้า ถ้าเกิด leak ตามนั้นนะครับนะ ระหว่างนั้นก็อ่าเดี๋ยวเดือน สอง ก็รอ collabo Re:Zero rerun นะครับ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ Re:Zero นะครับ ไม่รู้ว่าตัวละครอ่า Re:Zero เนี่ยจะเก่งเท่ากับอ่าตัวสลามหรือเปล่าเนาะอย่างอ่ามิริมเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเก่งเท่าไหมนะ เออถ้าเก่งเท่านี่ meta ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนเป็นของ Re:Zero นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงไม่มีคลิปจะลงนะ อ่ะช่วงนี้ก็อาจจะอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะลงคลิปเกมในเรื่องนะบ่อยหน่อยนะครับ อ่าก็ จะพยายามลง ก็อาทิตย์หน้าก็จะพยายามลงคลิปอ่าเกมในเรื่องอ่าควบคู่ไปด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็หวังว่าจะชอบอ่าเกมเนื้อเรื่องนะครับ ก็คงไม่ได้เป็นเกมเนื้อเรื่อง Triple A ขนาดนั้นน่าจะเป็นอินดี้ซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าจะได้เหลือเวลามาทำเจ็ดบาปด้วยนะครับ เพราะว่ามีเวลาแค่ช่วงเย็นในการทำคลิปแล้วก็ตัดคลิปเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ว่าแต่เองจะยืนบังเองนานไหมเนี่ยดัดไข่มุกเนี่ยเข้ามาแล้วไม่ไปหรอ